สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเก็บสัมภาระบนรถนะครับ ซึ่งจริงๆก็ติดได้ทั้งรถกระบะและรถเก๋งแล้วก็รถ เอส ยู วี นะครับ ผมจะมารีวิวยี่ห้อนะครับ T ที ดับเบิลยู อี ตัวนี้มันดียังไงนะครับ ผมติดมาตอนนี้รีวิวเมื่อ สาม ปีนะ มาถึง สาม ปีแล้ว ผมใช้มา สาม ปีแล้วนะครับ เพราะว่ารีวิวปีแรกยังไม่เห็นผลนะ ผมขอปีที่สามแล้วกัน อันนี้คือใช้มา สาม ปีแล้วนะครับ จะดูว่า หนึ่ง คุณภาพจะเป็นยังไงครับ ซึ่งตอนแรกสีมันจะค่อนข้างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะ อันนี้จะเป็นสีค่อนข้างจะเหลืองนิดนึงนะครับ ก็สังเกตจากตัวรถเมื่อก่อนสีใกล้เคียงกับตัวรถนะครับ ตอนนี้ก็ใช้มา สาม ปีแล้วครับ สีก็จะประมาณนี้ นะครับ แต่ความคงทนนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย ผมเคยชน เอาหลังถอยหลังชนกับคานมานะครับ ก็ ยังปกติดีอยู่นะครับ โดนคานในตึกถอยหลังนะครับ ไปโดนทีไม่เห็นนะครับ ซึ่ง ไม่มีการเสียหายนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เอ่อ มันใส่อะไรได้เยอะขนาดไหนนะครับ สำหรับคนที่อยากต้องการดูนะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ่อ รุ่นกลางนะ มีท็อปอีกอันหนึ่งใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าผมรู้ว่ามันยาวเกินไปนะครับ ผมใช้รุ่นเกือบ เกือบรองสุดท้ายเลย รองสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันจะใส่ได้เยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับ มันจะมี ที่รูให้ใส่กุญแจนะครับ กุญแจล็อก นะครับ เป็นตัวล็อกกุญแจ ผมจะลองไขดู นะครับ ภาพเบลอนิดนึงพอดีผมไม่มีขากล้อง นี่นะครับ ที ดับเบิลยู อี นะครับ ไทยรูปนะครับ รูปฟ็อก รูปบล็อกไทยนะครับ นี่ผมติดมาสามปีแล้วนะครับ นี่ดูสัมภาระที่ผมใช้ ที่ผม ติด นะครับ มีบันได บันไดเนี่ยตัวใหญ่มาก ครับ บันไดที่เป็นแบบพับนะครับ ทั่วไป ซื้อมาจากโฮมโปรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ มีของของนะครับ ก็มีอุปกรณ์นะครับ มี ที่ผมมาใส่นะครับ พวกสัมภาระต่างๆ กระเป๋าโน้ตบุ๊กนะครับ เครื่องมือ กล่องเครื่องมือนะครับ ระบบล็อกเขาจะมีสาม สามล็อก นะครับ จะมีสามจุดด้วยกันนะครับ ใช้ตัวเดียว ซึ่งตัวนี้สามารถ เปิดได้สองฝั่ง สองฝั่งเลย ไปไขฝั่งนู้นจะมีรู รูให้ไขนะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วแต่เราจะเปิด เปิดทีละข้าง นะครับ ดูก็ สัมภาระค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมเปิด ถอยมา นี่นะครับ ผมใช้รถปาเจโร่นะครับ ก็ ใส่ได้ประมาณนี้ คุ้มค่านะครับ สามปี ครับสามปี อันนี้รอยที่ผมไปชน ครับจะเป็นรอยแตกสีนิดหน่อยครับ แต่ว่า ไม่กระเทือนถึง ข้างในไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ใช้งานมาสามปีนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ใคร จะหานะครับรุ่นนี้ ผมว่าคุ้มเลยถ้าเกิดเราไม่ใช้ของทูเล่นะทูเล่ค่อนข้างจะแพงนะครับ แต่ใครมีกำลังก็ซื้อได้นะครับ ผมผมเชื่อว่ามันก็คุณภาพดีนั่นแหละ ของมันดีนะของแพง แต่ว่าเรางบน้อยนะครับ ผมไม่ใช้ตัวนี้ นะครับ ลองหาดูนะครับ ร้านอยู่แถว ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ใกล้ๆช้างสามเสียนสมุทรปราการนะครับ ลองไปดูก็ ขอบคุณครับ ผมมารีวิวให้ดูเผื่อใครต้องการหานะครับ ที่เก็บสัมภาระบนหลังคารถนะครับ ผมแนะนำตัวนี้แต่ผมไม่ได้ค่าเปอร์เซ็นต์จากเขานะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้แล้วประทับใจ ครับ ขอบคุณครับ